พระเอกดังหอบเค้กก้อนโตสะพายกรีนและยิ้มไม่หุบคู่นี้เป็นอะไรกันโพสต์เขากอดกันเอกดังวันที่
ก็มา
สิบสี่กันยายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกดังมีฝีมืออย่างกรีนสุราพร
แต่เราต้องเลี้ยงลูกไหนไหน เรา ลูก การที่เลี้ยงลูกนั้น
ล่าสุดเธอก็ถูกเพื่อนๆหอบเค้กมาสะพาย
มันสนุก ลูก มันมีนิดนึง
ถึงที่คอนโดหนุ่มหล่อที่หอบเค้กก้อนโตมาให้ครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนคือพัฒนพลโตอุ่นงานนี้ก็ทำเอากรีนนั้นถึงขั้นยิ้มแก้มจะแตกแล้วจ้า โดยเธอก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าที่ไหนที่เขาวันนี้เป็นวันเกิดนะคะ แต่ลงวันนี้เลยเยอะๆนะกันนะ เพราะว่าน่าจะตื่นเต้นอีกที บ่ายสามขอบคุณที่เพื่อนๆและพี่จูกะพี่จูนะคะ ที่มาสะพายในวันนี้ทำงานทั้งวันเลย อยากจะบอกเพื่อนๆว่าทุกสิ่งที่เพื่อนๆอวยพรให้เรา แล้วเราก็ขอให้ทุกความอวยพรที่ส่งกลับไปหาเธอร้อยเท่าพันเท่านะ ให้เธอได้เจอแต่ความสุขและประสบความสำเร็จและในสิ่งที่หวังไว้นะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่อยู่ในเคียงข้างเราตลอดตั้งแต่วันแรกที่เข้าสู่วงการมา ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่รักเธอและอีกคนที่ขอบคุณมากๆคือคุณอัญชัยของขวัญที่กรินและเอเชียที่ก็มาแจมด้วยสะใภ้ในวันนี้ด้วยและขอบคุณนะเธอตัวตัวเอง
แม้กระทั่งแผนงานที่วางไว้ตอนนี้ลูกคือนัมเบอร์วัน
เธอก็อย่าให้ มองมีงานเยอะมีความสุขไม่เครียดมีแต่คนรักนะ อีกคนที่ไม่ขาดไม่ได้ก็คือทำให้แผนสำเร็จและ
นอกจาก
ทำงานกันทั้งวันคือคุณจูน คุณนะคะที่อยู่เคียงข้างกันมานานนะมากด้วยกันมานานมากค่ะผ่านอะไรมาด้วยกันมาเยอะและเติบโตไปด้วยกันนะ
ได้ซื้อผลกระทบกับลูกไหม
ขอบคุณสำหรับในการช่วยเหลือทุกอย่างแม้พี่จูนจะรักทุกคนที่สนับสนุนเราทีมงานก็ขอคอมเมนต์ขอแสดงให้กับกรีนมีความสุขมากๆนะคะ